สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสุบอน มาพบกับสาวปิ่นคือเก่าพี่น้อง หายไปหลายวันเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเฮาก็ยากพี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งกันดาหดสวนเพิ่นเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเพิ่นปลูกหยังแหน่กับแม่ใหญ่เพิ่น ตอนนี้เฮาอยู่สวนเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยน้องกันดา หาบน้ำเอาได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้อัน ใส่อันนะ แม่น หาบเอา เป็นได้กันดาเมื่อยบ่
ไปดีปะลูก เหนื่อย
เมื่อยบ่ เพิ่นปลูกผักแม่ใหญ่เพิ่น รดน้ำ กับแม่ใหญ่ ผักก็สิมีผักหลายอย่างได้พี่น้อง อันนี้สิเป็นผักหนอกเนาะผักหนอกหรือว่าผักบัวบก อันนี้สิเป็นผักหอมเปรย์ อันนี้ผักสะระแหน่ป้านานบักใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย เฮาสิไปเบิ่งทางแม่ใหญ่เพิ่น แม่ใหญ่เพิ่นกำลังหดอยู่ สบายดียาย
สบายดีพี่น้อง โหดผักโหดผักโหดหมี่แล้วปลูกผักปลูกหมี่
<laughs>
พากันโหดกับหลานสาว หลานสาวกับหลานสาวกำผ้าดอกกำผ้าพ่อ <laughs> พาเลี้ยงหลานนี่แล้ว
ตอนเช้าๆ <laughs>
<laughs> พาหลานเห็ดพอได้อันหาได้สิบ
แม่น <laughs> พอได้
พอได้อัน
ใส่เนาะ
พอได้ใส่ได้ซอยนี่แหละ
แม่นเบิ่งยายหดนี่พี่น้อง ฟ้าผักอีตู่แล้วคืองามแท้นี่ ผักนางตู่ได้นี่พี่น้อง ฟ้าต้นบักใหญ่ อันนี้จะเป็นผักขาวทองเนาะมันเป็นหยังใบมันคือ
มันอ่านแล้วมันบ่ได้อันฝุ่นใส่
แดง
มันฝุ่นบ่ได้ใส่มันคุดว่าจะเอาฝุ่นมาใส่ยังไม่ได้ใส่
นานบักใหญ่เนาะเอ้ย ตอนเอามาปลูกน่ะหน่อยเดียวเนาะ มันแตกออก
มันแตกนั่นแหละคุดไปน้ำแตกไปน้ำมันก็แตกไปกันขมิ้นว่าอันนั้นก็หดน้ำไปก็แตกไปหดฝุ่นเลยน้ำมันแตกลงไปนั่นแหละคุด
แม่น เพราะว่ามันปลูกง่ายผักอันนี้นะ
มัน
ผักบัวแล้วก็นานบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
น้ำบ่เพียงพอมัน
น้ำบ่เพียงพอมันก็เลยบ่อยากงามปานใดเนาะ
บ่งามกับฝุ่นพุยกับบ่มอันนั้น บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย แฟนขึ้นมากิน
แม่น
เห็นไหม
น้องกันดานี่คนขยันนะพี่น้องเอ้ย
ทำบ่เห็ดกับบ่ได้ เห็ดมา
นางเป็นลูกครึ่งนะพี่น้อง เป็นลูกครึ่งไทยลาวแต่ว่า นางจำมันหนาพ่อบ่ได้ดอกเพราะว่าเนาะนางมาตั้งแต่อายุ2 เดือนเนาะ
4 เดือน
4 เดือนบ่ หันหน้ามาดูฮะ
4 เดือนมา
เป็นลูกครึ่ง มาตั้งแต่น้อยๆ จำหน้าพ่อก็บ่ได้
พ่อก็จักตาย
พ่อก็อยู่จังหวัดขอนแก่นเนาะ
ตายจักยัง
จักอำเภอหยัง เฮาก็ เฮาน่ะบ่ฮู้ดอกว่าอำเภอใด
บ้านเตย
บ้านเตยบ่ อยู่บ้านเตยพี่น้อง
บ่จักอันนั้น
แต่อำเภอหยังก็บ่ฮู้บ่
อันจังหวัดขอนแก่น อำเภออีหยังแหละ ก็บ่ฮู้
จักอำเภอหยังเนาะ
บ่ได้ถามไถ่แม่มัน
แต่ว่าแม่น่ะสิฮู้
แม่น่ะฮู้เบิดแหละ
แต่ว่าแม่ก็แต่งงานใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องกานดาก็แต่งงานใหม่แล้ว บัดเฮาสิไปเบิ่งสวนหมากอึเนาะ ก็อยู่กับยายพี่น้องเอ้ย แม่ก็ไปๆ มาๆ แม่ก็ หลายบ่กานดา ดอกมันหลายอีหลีหมากเด้ เพิ่นว่าพี่น้อง น่ะ หมากอึกำลังเป็นหมาก โอ้ มีแต่หมากมันเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าเราปลูกเนี่ยได้คือหมากจับดีแท้ ตัวสะออนเด้ สะออน สะออน ตรงนี้หลอกล่อนอยู่พี่น้อง ฮะ
มันหนาว
เฮ้ย หลอกล่อนอยู่หมากอึนะ ที่โต หดผักตอนเช้าๆ หมากยาวก็มีบ่ ปาด หมากอึยาวพี่น้อง หมากอึยาว <laughs> นี่คือหมากแตงนี่เนาะ <laughs> อึยาว นี่สิเป็นหมากแตงพี่น้อง หมากแตงคือกำลังเป็นหมากนี่นะ โอ้ย ยายนี่ดุอีหลี พี่น้อง สวนหมากแตงแล้ว กำลังเป็นหมาก หมากแล้วมันคือค้างอยู่เทิงอยู่ เนี่ยนี่ ค้างอยู่เทิง หั่น โอ้ย ปลูกหยังก็เป็นเนาะ ปาดผู้ ยายลงไปหาบอยู่หลุมบ่ เพื่อสิได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้กินแบบบ่แม่นง่ายๆ นะพี่น้องเอ้ย หาบขึ้นมาแต่หนองพี่ เฒ่าแล้วก็ยังดุอยู่
หาบโพด หาบโพดมันบ่มี จักมีลายกับเขา เอาบ่านี่แหละ เฮ็ดแฮง เฮ็ดเอา สู้เอา บ่า โอ้ หาบเอา
เฒ่าแต่เฒ่าแข็งแฮงเด้อเรา ระวังไหลเด้นี่นะ เป็นตาย้านไหลแท้
โอ้ยลง
หมื่นนี่ อันนี้ปลูกมักแตงอีกบ่นี่ก็ได้ อันนี้ก็มักแตงพี่น้องกำลังเกิด
ท่านได้ซับทาง
บาดสิไปหดตัวใดบาดนี้
รถแท็กซี่เรื่องบ่ได้
อันนี้บ่ได้หดบ่นี่นะ
แม่เนี่ยลูก
มักแตงนี่บ่ได้หดบ่
มากทอนมัน บา
บาบ่ โธ่ อันนี้มักแตงจริงมักแตงอันไทยเนาะ กำลัง ได้2-3ใบ มักถั่วพุ่มแล้วอันนี้นะกำลังงามอย่างนี้นะ ยอดจะมางามแต่พี่น้องเอ้ย ปีบ่ นี่คือมักถั่วพุ่มเนาะ ขนาดยอดงามงามจนหวนอยู่พี่น้อง แล้วปลูกหยังก็งาม หามักอื้อน่ะนะ จะผสมดอกมันบ่ ของเฮาน่ะมี ซ้ำ น้อยรุดนี่แล้วก็มีแนวมาเจาะแล้วก็เลื้องถิ่ม ป้าสะออนผักชีแล้วเด้ ป้าโธ่ ใส่อ่อมอ่อมอันกบอ่อมไก่เนาะเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย ผักชี หอมเปาะเราก็เป็นดอกเลย
หวานใหม่
มีเบิดทุกอย่างนะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากมาอุดหนุนก็มาเด้อพี่น้องเด้อ หมักแตงเราก็กำลังเป็น หมักอึเราก็ เป็นหมากหลายหลาย ผู้ใดอยากมาซื้อซอยก็มาเด้อพี่น้อง นะผักชีนะสะออนเด้ กินกระตำหุ่งกระแซ่บพี่น้องนะกินกระปุ่น
เก็บมาโลดอย่างอะไรเนี่ย ไว้กินโลด ผักหอมป้อน้อยอันนี้หอมป้อแต่บ้านเมืองเฮาแต่เก่า
ดังเดิมบ่ นี่เด้พี่น้อง มันหอมต่างกันเนาะ
หอมต่าง
มันหอมอ่อนๆ หอมอ่อนๆแบบเฮาใส่ป่น
เป็นพี่อะเบิดอีกแล้วโอ้ยกูละว่าใช่มึงออกดอกออกมาเป็นนั่นนี่โอ้ยสิบ่ออกบ่จักอันนี้
<laughs>
ตายแล้วบ่งก็พ่อบ่ง
บ่งหลายเนาะ
บ่ได้สีแต่น่ะมัน
นี่พี่น้องเราจะมาเก็บเอาพางมัน เอิ้นพางเนาะดอกมันดอกพางมัน บ่แม่นดอกหมากนะพี่น้องเอ้ย
คือลายหมาเสร็จแล้ว
หมากอึยาวก็มีพี่น้องเอ้ย สปินนั่นแหละเอาหมาเอาในให้เพิ่นสปินเอามาแต่บ้าน บ้านเบาโค้งเนาะพี่น้องสปินก็เลยเอามาให้เพิ่นปลูก
บ่ได้โฮดว่านนี่มันเหี่ยว
เก็บดอกมะอื้อไปไว้ใส่แกงหน่อไม้กันพี่น้อง ว่าจักมื้อสิไปหาหน่อไม้วะ หาหน่อไม้มาแกงใส่ หาหน่อไม้สด หน่อไม้ถุงก็มีอยู่พี่น้อง แต่ว่าอยากแกงหน่อไม้สด
แกงให้ข้าวมื้อหน่อไม้ถุง กลัวสิบ่เบิดอีเอมก็แซ่บอี
<laughs> เบิดเฉย
เบิดเฉย หาบ่ได้แกงเบิดถุงได้ ของมันถุงใหญ่นี่ เอามา
เอาครึ่งหนึ่ง
เอาครึ่งหนึ่ง แม่อ้วนน่ะเก็บมาหาเราขาย
นี่พี่น้อง แต่ยายบ่ได้ขายดอกยายอันนั้น
บ่ได้ขาย
แบ่งพี่แบ่งน้องพี่น้องเอ้ย
เอาอยากเก็บไปหนึ่ง
แม่น
เก็บไปให้
เพิ่นบ่ได้ขายดอก บะอำพรางมันนี่นะ แต่ว่าก็ขายก็ได้พี่น้องเอ้ย
ได้
ขายก็ได้ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ขายหั่นว่ะ
อยากกิน เขาอยากก็เก็บ ใผมาเก็บก็ได้กิน ใผบ่มาเก็บก็บ่ได้กิน
นี่น่ะ สวนเราสวนบักใหญ่ ทางนั้นก็สิเป็นผักบั่วเนาะ หน้าหมากถั่วแล้วเป็นละเด้ ถั่วพุ่มแล้วเป็นหมากเลยเด้พี่น้อง นี่เป็นแล้ว ถั่วพุ่มนี่เป็นง่าย ทางนี้ก็สิเป็นผักบั่ว
ผักบั่วหัว
ผักบั่วหัวเฮาเนาะ ผักบั่วน้อย แต่ว่ามันงามมันก็เลยบ่น้อยพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็นหัวเลยเด้นี่นะนี่ เนาะ
ฝุ่นมาปกแล้ว พอปกฝุ่นแล้วเด้ มันหัวมันสิแตก
แม่น เฮาสิไปส่องเบิ่งน้ำสร้างก่อนพี่น้อง หัวบกหรือยัง
จับบ่ จับให้กูลายหมากบ่
ป๊าด ป๊าดพี่น้อง น้ำสร้างจะมาสีงามเด้พี่น้อง องค์โต่งเลยเบิ่งแหน่ เห็นอยู่พี่น้อง กล้องมันบ่อยากโฟกัสเนาะ สีงามเด้พี่น้องเอ้ย องค์โต่งเลย และน้ำธรรมชาติพี่น้อง น้ำขวด น้ำกุด แล้วก็มันก็ออกบ่อเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยกินแบบธรรมชาติพี่น้อง สาวปิ่นเกิดมากะ พ่อแม่พากินแบบนี้แหละพี่น้อง บ่มีน้ำอนามัยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีน้ำอนามัย น้ำก๊อกก็ได้โยกเอาพี่น้อง ได้สูบเอา แต่สมัยสาวปิ่นยังน้อย บ่ได้มีน้ำได บ่ได้มีน้ำอันบาดาลแบบนี้พี่น้อง บ่มีน้ำแบบเป่งเอาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวปิ่นด้วยเด้อ สบายดี